สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้หลานสิมาตำบักหุ่งให้กินค่ะป๊าดตำบักหุ่งคือสิตำบักพริกเนาะบัดนี้พี่น้อง
ตำบักพริกใส่บักหุ่ง
ป๊าดตำบักพริกใส่บักหุ่งสิกินได้บ่บัดนี้เอาผงนัว
กินนัวหลายบ่
ว่า
ใส่บ่หลายดอกใส่สองช้อน
อือใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
มันใส่ของน่ะ
บ่ได้ใส่บ่แซ่บ
อืมบ่ได้ใส่บ่แซ่บ
บ่ใส่ พู้นน่ะพู้นน่ะผู้นั้นก็ได้เฮ็ดหยังบุพู้นน่ะ
แบ่งหน้าที่กันทำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง <laughs> คุณยายนั่งซิม <laughs> ถ้าซิมยายซิมได้บ่น่ะยายเจ้าสิซิมได้บ่น่ะ
นางขาซิมตัวน่ะ
ซิมบ่ได้ดอก
นางขาซิม
นั่ง อ่ะจั่วจั่วโอ้
นางขาซิมหน่อยยายเนาะ
ย
ตำหง
เออนางขาซิมเนาะ
โอเคทีมเราจะมานั่น
ระวังมันโป๊ะเข้าตานะ
ซิมแล้วแต่มื้อนั้นซั่นร่วมด้วยช่วยกันโอ้โหคุณยายส่องเบิ่ง <laughs> ยาย
อะไรนะใส่แมงวันให้
เขา
ถอดหมอด้วยยายถอดหมอด้วย
กระเทียมมีไหมคะ
มีเอามา
บ่ใส่บ่
ใส่อยู่
คน
โอ้มันฟงเข้าตาแล้วโอ้ยมันฟงเข้าตา
ยาย เอาเข้าตา <laughs> เอาขี้เข้าตา
โอ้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 
เอาเอาเอาขี้เข้าตาใส่แว่นตาดำตำ
ผู้ใดพามา
<laughs> ขี้เข้าตาขี้เข้าตาขี้เข้าตาป๊า
เออ
ดเป็นตาแซ่บแท้ป๊าด
น้ำปลาร้าปรุงเองได้นะคะ
ปลาร้าปรุงเอง
เออน้ำปลาร้านัวๆปรุงเองทำเองกับมือร้านค้าเขาทำเองกับมือเลย
<laughs> คือเว้าถูกแท้วะฟ้าครึ้มนี่มันน่ะมันบ่
มันเป็นหยังคือเป็นมืดๆโอ้ย
ฝนจะตกบ่ ฝนจะตกฝนจะตกฝนตก
ฝนสิตกบ่หรือเป็นจังใดคือจังมืดแท้
กอก กอค่ะ
เป็นจังเขาสิ
บอกเล่นบวกเล็บมือนั้น
อ้อ
หลายคน
เสียวเว้ย
มือนเด้มือนอันนั้นเมื่อกี้ใส่เป็ดอะ
เอาที่ไหนเจ้าเขาไม่ได้ลวกหอยหรอ
เขียน
ลวกหอยบ่ต้องลวก
เอาอิหยังซั่นน่ะ
เอาหอยน่ะบ่อุ่น
หอยดิบบ่น่ะ
หอยสด
หอยดิบบ่
เอาดิพี่น้อง
คือแกะได้ซะเด้อว่าหอย
หอยดิ
เราคือจังสิ
แครงน่ะ
เกล็ดอะที่เจ้าก็ไว้ไป
เก่งแท้เอามาแม่มาดูเดี๋ยวมาเหยาะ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 
หมกหอยอันนี้มาอุ่นน่ะมันพอสุกแล้ว
บ่บ่หยัง
แขนเราเขาสิแซ่บ
ป๊าด
แซ่บนี่กันหอยใส่ค้างแล้วมันจะกินไหม
ป๊า ด
เอาใส่สมองหอยมันแกะแล้วดิ
เอาแม่ไปล้าง
เอาจั่วบัดช่วยเรื่อยช่วยเรื่อยบัดนี้พี่น้องมาแซ่บๆเด้อบัดนี้ค่ะแบ่งหน้าที่กันพู้นน่ะยายมีหน้าที่ไล่รางวัล
เอาหอยลงจ้า
คือเลยบ่
เอาหอยลงปลาหมึกลง
เออยายสั่งเด้อยายสั่งเอาหอยลงเอาปลาหมึกลง
เขาบอกว่า เขาว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดแล้วสั่น
ว่าตอบข่อยอีกเฮ็ดหนาพึ่งบึ้ง
เมิกลง
ไม่เอาลง
โน่นสั่ง
ไม่ได้เอาลง
ยายสั่งเอาปลาหมึกลง
กุ้งลวกหมดเลยเหรอนี่
โอ้ มาบัดนี้พี่น้องแซ่บอย่าบอกไผ
บ่เป็นน้ำ
โอ้ยายว่ายังไม่ได้กินยงโม่ละ
ที่มันเดี๋ยวเบิ่งสันดักฉันบ่บอกให้เธอแล้วว่าอย่าตำหลวงตำหลาย